นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมัญจะ ทิสังราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อาธิปะติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขินัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อาธิปะติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปี ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง อุตตรัญจา ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชา ยาสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ ทิสังราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อาธิปะติ มะหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อาธิปะติ มะหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปี ตัสสะพะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง อุตตรัญจา ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชา ยาสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ ทิสัง ราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อาธิปะติ มะหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสัง ราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อาธิปะติ มะหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปี ตัสสะ พะหะโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง อุตตรัญจา ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชา ยาสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง